สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามละเอียดนะครับเนาะ วันนี้มาถ่ายกลางฝนเลยครับฝนตกลิ่นๆครับนี่ครับเบิ่งของงามๆครับพี่น้องควายแม่นี่ เดี๋ยวสิพาไปถามหอยก้อยนะครับเนาะ ว่าควายเป็นลูกพ่อใดเป็นสายใดนะครับเนาะ เอาสวัสดีครับหอยก้อยครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับนี่
ห้อยก้อยบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ควายแม่นี่เป็นลูกสาวพ่อใดครับ เป็นลูกสาวพ่อใดครับควายตัวนี้
ลูกสาวล้านห้าแสนค่ะ
ส่วนสูงอยู่หลายมันได้ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ส่วนสูงร้อยสามสิบเจ็ดได้ครับเด้อนี่ครับบัดนี้ผสมกับพอไว้เลยครับนี่
สร้างอุดรในยี่สิบสองมือค่ะ
ผสมกับสร้างอุดรในยี่สิบสองหมื่นนะครับเนาะ
จ้า
โอ้เบิ้งเหลี่ยมตัวครับพี่น้องบัดนี้เบิ้งความงามครับบัดนี้ ผสมกับสร้างอุดรได้ยี่สิบเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ได้ยี่สิบสองหมื่นนะครับเนาะ
จ้ายี่สิบสองมือค่ะ
โอ้ของเงียบงามครับพี่น้องเบิ้งครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งเนาะหอยก้อยเนาะ
จ้า
โอ้นี่ครับเบิ้งเหลี่ยมตัวครับชัดๆครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
ของบ้าถ่ายไหมครับพี่น้องถ่ายบักสมโอตันเลยครับ วันนี้มาเปิดแบงค์จักโตครับ
ขอบคุณค่ะ
เปิดแบงค์ตัวเดียวทนๆเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ของดีราคาถูกๆนะครับหอยก้อยมาครับเบิ้งครับ ฝนตกจังหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ กล้องอาจจะมีสะดุดจังหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกครับเบิ้ง เบิ้งเหลี่ยมตัวนะครับเนาะ โอ้อ่างไงเราหอยก้อยตัวนี้เนาะเอามีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนมาหอยก้อยมานี่
นี่ค่ะ
ใช่ครับ
ตาแต้ม
ตาเต็มแจ่มจำจำนะครับเนาะโอ้ข้อสับข้อสองอ่องเด้อพี่น้อง
แต้มจ้ำจ้ำ
อึกหนาวเผาอย่างงี้ครับอยู่ทางล่างมันเมืองนะหอยก้อยเฮา เบิ้งเผาอย่างงี้เพิ่นเบิ้งแนวเผา เอานี่แหละครับป้าเบิ้งเผาอย่างงี้ครับพี่น้องเอ้ยมันเผานะครับ เผาอย่างงี้ครับเล็บมุ่นไปเล่นบาทเนาะหอยก้อยเนาะสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะหอยก้อยเนาะ
จ้า จ้า
บาทนี้เปิดไว้ราคาได้หอยก้อยมานี่
ราคาเบาๆให้เกษตรกรไปเลี้ยงค่ะสี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบ่ครับ
จ้า
ห่วยพี่น้องเอ้ยหอยก้อยเอาของดีมาฝากพี่ฝากน้องเลยครับพี่น้องเปิดไปสี่หมื่นห้าพันมานะครับพี่น้อง ลูกสาวล้านห้าแสนเนาะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
แม่ตัวนี้ผสมกับสร้างอุดรในยี่สิบสองหมื่นเนาะหอยก้อย
แม่นจ้า
โอ้มึงครับความอ่างความหนาบ่ต้องขอโทษพี่น้องเอ้ยราคาผมก็ว่าบ่แพงนี่ครับพี่น้อง เปิดไปสี่หมื่นหาอีหลีบ่ครับหอยก้อย เปิดไปสี่หมื่นหาอีหลีบ่นะครับพี่น้องป๊าด พี่น้องเอ้ย ผู้กำลังมองหาควายแม่บอกไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับเนาะ นี่แหละครับ เอาถอยหลังจังน้อยหอยก้อยเฮามันจะงามเพิ่นแน่ข้างซ้าย เอานี่แหละครับเบิ่งไว้ เบิ่งครับ เบิ่งความงามครับควายเปิดไปสี่หมื่นห้าพันนะครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะครับเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ผู้กำลังมองหาควายไปเลี้ยงไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับเป็นลูกสาวล้านห้าแสนเนาะครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าเนาะครับ สุดจัดประดัดบอกได้เนาะหอยก้อยเนาะสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับพี่น้องควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับพี่น้องนี่แหละครับ ของงามๆมีไงมาฝากพี่ฝากน้องในราคาถูกๆน้องหอยก้อยเนาะ โอ้หอยก้อยคือใจดีครับวันนี้มาเปิดควายราคาถูกๆให้พี่น้องนะครับเนาะ เบิ่งเหลี่ยมตัวครับ สุดจัดปลัดบอกแล้วพี่น้องตัวนี้ เล็บดีเด้อหอยก้อยเนาะนมขาวนะครับเป็นข้วยแม่สาวนะครับแขวสองคูนะครับ
คุยแม่สาวค่ะ
มึงนมครับนมขาวจุนพูนนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อองเงี้ยงงามๆครับพี่น้องเปิดไปสี่หมื่นหาครับหลังปลาบูข้อปลาขิงนี่ป่ะครับพี่น้อง ราคานี่หาบ่ได้เนาะหอยก้อยเนาะ เอาถอยหลังมาเพิ่นมึงงามๆเฮา โอ้ยมึงไทยครับพี่น้องไทยบัก สมโองี้ครับ บักหน้ามันหน่อยๆครับพี่น้องมึงแผ่นหลังครับ แผ่นหลังไงดีนะครับกล้วยตัวนี้ครับ ถอยหลังข้างขวาจังไงในห้องโชว์ความงามเพิ่นว่าไงนะมึงป๊อดมึงพี่น้องป๊อดมึงอ่างครับพี่น้องมึงอ่างมึงข้อครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งดีนะครับขวนหาบเงินหาบท่องดีครับที่ขวนนี่ครับขวนหนาขวนหลังมีเบิดนะครับเด้อ เขาตกขั้นซ้อนเปิดกวางสวยนะครับเนาะตาแต้มแก้มจำนะครับเรื่องแผ่นหลังครับ อึกหนาๆเผาเงี้ยนะครับ ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยนะครับพี่น้อง พ่อได้เป็นกำลังใจให้ผมหากล้วยแม่งามๆถูกๆมาแบ่งเกษตรกรไปเลี้ยงต่อไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับเนาะ นะครับ เอาก่อนจะจบคลิปหอยก้อยเฮาถอยหลังข้างซ้ายจังน้อยนะ โชว์ความงามแบบผมเนี่ยเฮา นี่ครับเบิ่งมาดิ เบิ่งความงามครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ คนจุงกับงามนะครับกล้วยกับงามครับ ขอขอบคุณผู้ที่เขามาติดตามแล้วนะครับเนาะ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่นะครับ หรือติดตามที่ Facebook ผมเลยนะครับก๊อฟ สอตำลึงทองฟาร์มครับนี่นะครับ Facebook ผมนะครับเด้อ ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ